กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยายจินมา ทำงานที่บ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ ยายจินมาเจอนะคะ อะไร เดี๋ยวยายจินจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าเขาทำอะไร เดี๋ยวจะเฉลยที่หลังนะคะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ ไปไป ไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นวิธีการทำเกลือนะคะ เกลือ เขาเรียกว่าเกลือภูเขานะคะ เกลือยังก็เอ้ยคนว่าว่าเนี่ย เกลือภูเขาเนาะเกลือดอยเกลือภูเขา จะมีภาษาเหนือปนด้วยนะคะ พอดียายจินมาเห็นนะคะ เออ วิธีการทำเกลือนะคะ เกลือเป็นถุงๆยายจินก็ซื้อไปแล้วนะคะ เพราะ แม่ฟ้าชีเขาบอกว่าอร่อยนะคะ มันเป็นเกลือนะคะ นี่นี่ยายจินซื้อนี่นะคะ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ เกลืออันนี้มีไอโอดีนนะคะ เอาไปปรุงอาหารนะคะ อันนี้ไม่มีไอโอดีนนะคะ เอาไปล้างผักนะคะ ล้างผักล้างปลานะคะ ใส่อาหารก็ได้แล้วแต่นะคะ เหมือนกันต่างกันที่ว่าใส่ไอโอดีนและไม่ใส่ไอโอดีนนะคะ อันนี้ยายจินซื้อแล้วนะคะ เหมาไว้แล้วนะคะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์ เดี๋ยวจ่ายก่อน เดี๋ยวจะลืมนะคะยาย เดี๋ยวเราจะลืมเราพูดแล้วเราก็จ่ายเลยนะคะ อายายสองร้อยบาทขอบคุณค่ะ อันนี้แม่ค้านะคะ แม่ค้าทักทายชาวโลกหน่อยไป ยูฮูนะคะ แม่ค้านะคะ เขาได้ตังค์เขาดีใจนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือภูเขานะคะ ที่เขามาเที่ยวกันนะคะ ดูสิคะ มันเป็นเขานะคะ มียอดเขานะคะ อยู่พื้นที่สูงนะคะ อันนี้คือเกลือที่ชาวบ้านเขาทำแล้วมาจำหน่ายนะคะ เป็นเกลือที่สะอาดนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเกลือนะคะ เอ้ย มันมีอย่างพองนี่ลองว่าพอเหรอ อันนี้
มีสบู่เกลือ
อันนี้ดอกเกลือใช่ไหม
ดอกเกลือ
ดอกเกลือนะคะ อันนี้คือดอกเกลือ
มีเกลือแช่
แสงแสงนะคะ นี่คือดอกเกลือ
มีเกลือแช่เท้า
ดอกเกลือนี่เราไปยังอย่างเอ้ย
ไปปรุงอาหารได้ไปอมบ้วนปาก
ไปปรุงอาหารไปอมได้ล้างปากนะคะ
ฆ่าเชื้อในปาก มีสบู่เกลือ
นี่ดอกเกลือนี่สบู่ดอกเกลือ ห้าสิบบาทนะคะ สบู่ดอกเกลือนะคะ สบู่ดอกเกลือ
มีเกลือแช่เท้า
อันไหนเกลือแช่เท้า
เนี่ยค่ะ
นี่คือหยัง
นั่นก็สบู่เกลือเหมือนกัน
อันนี้คือสบู่เกลือนะคะ สบู่เกลือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาทำนะคะยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบบาท อันนี้เป็น
อันนี้เกลือสปานะเกลือสมุนไพรแช่เท้านะคะนี่เกลือสมุนไพรแช่เท้านะคะ มีผลิตภัณฑ์จากเกลือหลายอย่างอยู่นะคะยายจินพามาดูอีก
ยามียาสีฟันด้วย
มียาสีฟันอันใดเอ่ย
นะ
เป็นถุงนี่
กระป๋องนะกระป๋องค่ะ
อ๋อกระป๋องนี่เขาเรียกว่ายาสีฟันเกลือนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ นี่นะคะ
เกลือขัดผิว
อันนี้เกลือสปาเกลือขัดผิวนะคะเขามีบัวชัว มีโลโก้ด้วยนะคะ มันเห็นไม่ชัดนะคะ ชาวบ้านก็มีรายได้นะคะมีรายได้วันวันหนึ่งเขาก็อยู่ได้แล้วนะคะ อันนี้ที่แม่ค้านะคะยายจินมาสัมภาษณ์เขาเมื่อกี้ยายจินมาซื้อเกลือหินก็ถือโอกาสทำคลิปเลยนะคะ อันนั้นก็คือเตานะคะ ที่ใช้ต้มเกลือเหมือนกันแต่เขาต้มหม้อเดียวนะคะวันนี้ต้มเตาเดียวนะคะ ลักษณะเตานะคะ อันนี้ก็เตานะคะเกลือ ใช้ฟืนนะคะในการต้มเกลือ ต้มจนมันแห้งนะคะ เอ้ยมายืนนี่นุเหรอละจี้ให้ผลพอหน่อยนุ นี่เจ้าของเขานะคะเขา ก็ต้มทิ้งไว้นะคะ เอ้ยอ่าสวัสดีทักทายชาวโลกก่อนสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าชื่ออย่างก็เจ้าเอ้ย
ป้าสมรเจ้า
ป้าสมรนะเจ้าเปิดหน้าหน่อยเด้อเนาะ
เกลือ
ว่าเป็นอย่างอยู่ห่างกันละป้าสมรนะเจ้าเปิดเนี่ยเกลือนะเจ้า
เนี่ยเกลือนี่เจ้า
ใช้เวลาต้มกี่นาทีเอ้ย
หกเจ็ดชั่วโมงเจ้า
หกเจ็ดชั่วโมงนะเจ้าต้มประมาณเจ็ดชั่วโมงหกถึงเจ็ดชั่วโมงจนแห้งนะเจ้า แห้งกะจนสีขาวๆเนาะไม่ได้ฟอกเลยเนาะ
ไปฟอกเจ้า โก้ยใส่ตะกร้า
ไว้ใส่ตะกร้าทิ้งไว้กับแขวนแขวนในตรงนั้นนะคะ
จ้ะ
แขวนแขวนไว้นะคะ
มันแห้งแล้วก็เอา ไว้
แขวนตรงแขวนตรงนี้นะคะนี่นี่ นี่นะคะเป็นเส้นๆนี่นะคะ ย่ามากี่ปีแล้วเอ้ยเฮ้ย
เป็นสิบกว่าปีแล้วเจ้า
สิบกว่าปีแล้วนะเจ้าวันนี้ ต้มทิ้งไว้นะคะหกถึงเจ็ดชั่วโมงนะคะมันก็จะแห้งไปนะคะ ขอบคุณหลายนะเจ้าเนยเอ้ยที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำเปิ่น ยายจินมาเห็นตรงนี้ก็เลยเอออดสา ตั้งมาเครื่องตั้งขากล้องมาทำคลิปนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า บ่อเกลือบ่อสองเอ้ย
จากบสอง
บ่อสองบ่อเกลือจุดที่สองนะคะมันมีสองจุดนะคะ เขาจะเอาน้ำมาจากตรงนี้นะคะน้ำมาจากใต้ดินนะคะ น้ำมาจากใต้ดินนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะสูบไปใส่ เก็บไว้ในหม้อนะคะเราไปต้มนะคะ อ่าร้านนี้ก็มีนะคะเขาจะทำกัน เป็นครอบครัวนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ที่เหมือนเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตเด้อ
แม่สายงานนี่รับแสงเข้า
ฮะ
แสงเข้ามันงาม
อ๋อ ขายเกลือนั่น
ใช้ติดสติ๊กเกอร์
ติดสติกเกอร์
ครับ
ขออนุญาตพอจิ้มเนิบ
ครับ
อีปีเฮ้ย อันนี้เปิ่นก็ฮู้จักกันนะเจ้าเนาะก็ทักทายกันไปโอ้ยนี่อันนี้เขาแขวนอันนี้สำเร็จนะคะ
เนี่ยทำแบบเหมาะแสงมันเข้า
เออตอนนี้เหมาะแสงเข้านะเปิ่นว่า ป้อชื่อหยังก็ป้อ
ลุงน้อยครับ
ลุงน้อยนะเจ้าบ้านบ่อเกลือเปิ่นต้มเกลือขายนะเจ้า ขออนุญาตเด้อปอเด้อ
อ่าตามสบาย
คือความหู้เปิ่นชาวโลกเปิ่นจะได้หู้ได้หันเป็นวิธีที่เขาทำกันแบบบ้านๆเลยนะคะเกลือนะคะ สะอาดนะคะแม่สามียายจินบอกว่าอร่อยนะคะเกลือตานี่ลุงตัวได้เนี่ย
เก้าห้าบาทครับ
เต้าเอาก้าซื้อกับซื้อเต้า
เหลือถุงเดียวข้างใหญ่มัน
โอ้ถุงเดียวกันจะซื้อเป็น เอาใส่ถุงตา เราชมความหล่อเหลาของพ่อค้านะคะใจดีด้วยนะคะ ตา ทักทายชาวโลกบนตาสวัสดีครับตา ใครหัวตาพอกล้องนี่กะ อ่าหล่อนะคะสิงเสือ อดีตนี่นักรบนะคะนี่นี่ จมูกเป็นสันเป็นโด่งนะคะเขาขายเกลือยายจินซื้อเกลือเขาอุดหนุนกันไปนะคะ เดี๋ยวยายจินจ่ายตังก่อนนะคะ มีเกลือถุงเดียวก็จะขายให้เราคนเดียวเพราะมีถุงเดียว มีสบู่เกลือด้วย ตาแบงร้อยนี่
มีไปเศร้ากะ
อืม ตาถือกล้อง
ก็ไม่มาน่ะนี่
จะลูกเจียงกลาง ยังว่าเสียงไม่อีกเกลือ
บ้านนี่
แล้วนั่นน่ะยังไม่ตานั่นเป็นแม่งยังจะไทยเต็มเลย
นะ ขวดนั่น
เออ
อ๋อขายงานฝีมือ
งานฝีมือ เขาก็เก่งนะคะเขาทำงานฝีมือจักสานนะตา ดูนะคะคนขยันนะคะไม่อดตายนะคะ เดี๋ยวจะจินขออนุญาตนะคะแผ่นกล้องช้าๆเมื่อกี้จับเดินที่มันขลุกขักขลุกขักยายจินเดิน ตาก็ขายเป็นขวดนั่นเนาะ
ครับ
แกนแต่ได้ตา
ห้าร้อยมี
อืมห้าร้อยสามร้อย
สามร้อยห้าสิบมีหกร้อยมี
อืมเขาทำเขาเก่งนะคะนี่เป็นงานฝีมือนะคะ
สีของหญ้าหญ้าสามเหลี่ยม
เออหญ้าสามเหลี่ยมนั่น ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณตาวันนะคะ บ่อต้มเกลือโบราณต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน เด่นตะการด้วยขุนเขาเกลือสินเทาลือชื่องานฝีมือเครื่องจักสานนะคะ เขา เขามีเบอร์โทรด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะคุณตาวันนะคะ ทอนตังหนูด้วยตา แปดสิบ ตังก็ไม่เก็บตานอนนิ่มนอนกะ
นอนกะ
ไหนน่ะนอนห้องไหน
นอนนั่น
ฮะนอน
ตอนบ่นอนเฝ้าก็ยุ่งเนาะ
นอนตะมุนี่เนาะ
อืม
นอนห้องนี้อะ
ครับ ถ้าบ่นอนเฝ้าก็น่ะน้ำแห้งกับหม้อแตกเนาะ
เออเออนอนแตกนอนไหนก็นอนได้ตาเนาะ
น่านอนไหนก็นอนได้
เอา
ขออย่าไปใกล้ข่อยหมดน้ำกันนะ
แม่น
<laughs>
ตาเขานอนเฝ้าเกลือนะคะไม่งั้นเขาบอกหม้อแตก เขาต้องเฝ้าเกลือไว้นะคะ
ผมก็หม้อแตก
ขอบคุณหลายเด้อตาติงไทย
ครับผมครับผม
คนบ้านนอกเรานี่เราก็จะทักทายกันนะคะอาจจะยาใสดีกันนะคะ นี่เดี๋ยวยายจินให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาจะเอาน้ำมาจากตรงนี้นะคะ มันเป็นบ่อเขา ใช้แตะ เดี๋ยวยายจินมันย้อนแสง ตรงนี้นะคะ น้ำเขาจะเอามาจากตรงนี้นะคะยายจินไม่ขึ้นนะคะ นะคะ เขาจะสูบขึ้นมาเป็นเวลานะคะ บอกเกลือโบราณแปดร้อยกว่าปีนะคะ อันนี้ก็จะมีมุมนี้เดี๋ยวยายจิน เซลฟี่ให้ดูนะ ยายจินจะเซลฟี่มุมนี้นะคะ บัฟฟาโล เดี๋ยวยายจินเซลฟี่ด้วยนะคะ ร้อนนะคะนี่ยายจินเซลฟี่นะคะ สวัสดียามบ่ายแฟนคลับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ ยายจินใจถึงนะคะ มายืนตากแดดยายจินไม่กลัวฝ้านะคะ ยายจินไม่กลัวนะคะ ฝ้ายายจินไม่กลัวยายจินกลัวเมฆนะคะ บ้านบ่อเกลือนี่จะมีภูเขาด้วยนะคะจะมีภูเขานะคะ มียอดเขานะคะ เขาสูงด้วยนะคะ ยายจินเก็บเกลือก่อนนะคะอันนี้คือที่ขายเกลือของแม่บ้านเขานะคะ ขายเกลือมีอาหารทะเลด้วยนะคะ ยายจินก็จะเดินดูซื้อเกลือ ลุ้นเอาเกลือมากับลุ้นท่านแน่ เกลือล้านผู้เนี่ยเอสเว่นสองถุง นั่นขายอย่างเจ้านั่น
มีไข่เจ้ามีส้มเขียวหวานเจ้ามีมะเสาเชื่อมมะเสาสดเจ้า
เปิดขายมาเต่าแม่ค้าคนนี้สงสัยจะสวยหลบในนะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมเปิดหน้านะคะ ยายจินก็จะยืนดูห่างๆเพราะยายจินยังเดี๋ยวก่อนเอาอุปกรณ์เครื่องมือ มัดจมูกเมื่อกี้เราอยู่ไกลกันร้อน
มีไข่ต้มน้ำเกลือนะคะ มีส้มเจ้า
มีไข่ต้มน้ำเกลือมาตาวถุงตัวได้นั่น
มาเต๋าอันนี้มีห้าสิบแปดสิบเจ้า มีสดกับเชื่อมจ้ะ
เขามีลูกชิดนะสวัสดีชาวโลกนะคะแม่ค้าเนาะ
อันนี้มะเต๋าเชื่อมเจ้า
มาตาวเชื่อมนะคะ
เจ้า
มาตาวสด
มีมะแขวนต้อยนะเจ้า มีมะขามป้อมเจ้ามีดอกเกลือ
มะแขวนเขาก็ขายกันนะคะแถวนี้ เดี๋ยวจะจิน นั่นเม็ดอะไรยังนั่น
มีงาเจ้า มีงาขาว มีถั่วเหลืองเจ้า มีถั่วแดง มีลูกเดยถั่วเขียวเจ้า มีข้าวกำเจ้า ข้าวไห่เนี่ยเจ้า ข้าวตำมือเจ้า แล้วก็มีมันเจ้า
นี่ขนม นี่ขนมยัง
อันนั้นเป็นอัน เป็นถั่วตับเจ้า
ฟออัพ ฟออัพส่งไปเลยนี่
ถุงห้าสิบบาทจ้ะ จ้ะสี่ขีดตัวนี่
ย้ายเข้าได้ มาตาวถุงห้าสิบบาท
จ้ะมะเต๋าถุงห้าสิบบาทเจ้า
จบของนี่เนาะ
อันนั้นแปดสิบจ้ะ อันนี้แบบสดๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวยายจินดูก่อนมะตาวบ้านจินบ้านยายจินมีเยอะแยะ ยายจินกำลังจะดูมะแขวนก็มีแล้ว
มะแขวนมีดอกเกลือ มีมะขามป้อม
ยายจินสนใจมะขามป้อมแก้เมารถซื้อมะขามป้อมยี่สิบบาทพอ
จ้ะ ลองชิมเอาก่อนค่ะยำจะไปชิมล้ำนะเจ้า
ชิมละเอาละสาบาทแก้เมารถ จ่ายตังค์ไว้ก่อนเพราะว่าเราแก้เมารถเฉยๆชิมแล้วเพียงละตั้งมาเจ้า
ลองชิมเอาก่อนค่ะลอง เอาเลยลองชิมเอาก่อนเลยเจ้า
กดอู้อยู่เนี่ยยำกดมันอู้อยู่
ล้ำ อ๋อ
มันจะ ออกน้ำลายเขาจะให้ยายจินชิมมะขามป้อมยายจินกลัวยายจินแค้นสำลักนะคะ
<laughs>
แม่ค้ากำลังจะตักนะคะขายดีก็เอ้ย
เรื่อยๆเจ้าเป็นบางวัน
อ๋อเขาขายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปจบคลิปนะมาเอาหน่อย เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันตรงบัฟฟาโลนะคะ ลุ้น สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ จบกันที่ภาพสวยๆนะคะ บอกเกลือเดี๋ยวก่อนเอาชัดๆนะคะ จบคลิปนะคะสวยๆนะคะ บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเปิดหน้าว่าอยู่คนเดียวนะคะ ยายจินก็ขอลำลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะร้อนอย่าส่องหน้ายายจินนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายโชคดีนะคะแฟนคลับนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ